ค่ะวันนี้ทางคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยค่ะพร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสสในเขตบางพลัดและกรุงเทพมหานครและทีมงานนะคะก็ลงพื้นที่ในบริเวณบางกอกน้อยและก็บริเวณวังหลังค่ะเพื่อรับฟังปัญหาของประชาชนนะคะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนและการลงพื้นที่วันนี้ค่ะถือเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกโดยก่อนหน้านี้เป็นการลงพื้นที่ในต่างจังหวัดค่ะ
โดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยค่ะพร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่พบปะประชาชนเพื่อรับฟังปัญหาในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีโดยก่อนเริ่มกิจกรรมที่เขตบางพลัดบางกอกน้อยค่ะคุณหญิงสุดารัตน์พร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสสได้กราบนมัสการขอพรพุทธจารย์โตปล่อยปลาเสริมความเป็นสิริมงคลที่วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารก่อนพบปะประชาชนบริเวณวัดระฆังรวมไปถึงกลุ่มผู้ค้าบริเวณวังหลังสิริราชค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะลงพื้นที่เขตตลิ่งชันทวีวัฒนาหนองแขมเพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจเด็กออทิสติกและลงพื้นที่เขตจอมทองธนบุรีรวมไปถึงกราบรูปปั้นเหมือนอดีตเจ้าอาวาสสามองค์วัดบางปะทุนนอกและพบปะพี่น้องประชาชนค่ะก่อนจบกิจกรรมที่เขตภาษีเจริญตลิ่งชันซึ่งจุดนี้ค่ะคุณหญิงสุดารัตน์จะขึ้นเวทีปราศัยพบปะพี่น้องประชาชนเขตภาษีเจริญตลิ่งชันและเขตใกล้เคียงนะคะรวมไปถึงการแนะนำตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคด้วยตลอดจนขึ้นเวทีปราศัยพร้อมด้วยนายอดิศรเพียงเกตอดีตสสจังหวัดขอนแก่นรวมไปถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงด้วยค่ะขณะเดียวกันค่ะในระหว่างการลงพื้นที่ในเขตบางพลัดบางกอกน้อยค่ะคุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่าจากการลงพื้นที่ในวันนี้ประชาชนให้การตอบรับเป็นอย่างดีและจากการรับฟังปัญหาพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ค้าขายไม่ดีจึงอยากให้เข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจค่ะโดยเฉพาะปัญหาปากท้องเป็นเรื่องหลักซึ่งปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำเกิดจากประชาชนขาดกำลังซื้อทำให้การค้าขายแย่ลงส่วนพื้นที่วังหลังนั้นเป็นพื้นที่ที่สามารถค้าขายกับชาวต่างชาติได้หากภาครัฐได้เข้ามาช่วยสนับสนุนและพัฒนาในด้านต่างๆค่ะก็จะทำให้เศรษฐกิจของคนที่ทำมาค้าขายดีขึ้นนะคะรวมไปถึงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ได้อย่างดีนั่นเองค่ะ
ก็ในโดยรวมของตลาดวังหลังก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องดีนะคะ ผู้ที่ค้าขายทั้งผู้ที่ค้าขายและผู้ที่อยู่อาศัยนะคะก็พาเราไหว้พระเสร็จก็พามาเดินตลาดวังหลังซื้อข้าวของรับประทานกันก็ได้รับการต้อนรับดีแต่สิ่งที่เป็นเสียงสะท้อนเหมือนกันเนี่ยก็คือว่า การขายของเนี่ย ยากลำบากขึ้นขายไม่ดีนะคะค้าขายไม่ดีก็อยากจะให้มา แก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเป็นเป็นเป็นหลักปากท้องเป็นหลักค่ะ
นอกจากนี้คุณหญิงสุดารัตน์นะคะยังกล่าวถึงกรณีที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกออกมาเตือนการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งจะเป็นการส่งสัญญาณว่าทหารจะเข้ามาดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยหรือไม่ค่ะคุณหญิงสุดารัตน์ก็กล่าวค่ะว่าทุกคนอยากให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีความสงบเรียบร้อยค่ะจึงเชื่อว่าไม่มีใครที่อยากจะทำให้เกิดความไม่สงบสุขในบ้านเมืองและอยากให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วนั่นเองค่ะและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพื่อเดินหน้าสู่การเตรียมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกทั้งนี้ส่วนตัวก็ไม่ทราบค่ะว่าการที่ผู้บัญชาการทหารบกออกมาพูดเช่นนั้นหมายถึงอะไรพร้อมกันนี้ยังฝากให้หน่วยงานราชการโดยเฉพาะทหารให้ดูแลความสงบเรียบร้อยเพราะหากเกิดความไม่สงบเรียบร้อยอาจจะเป็นต้นเหตุนำไปสู่การเลื่อนเลือกตั้งได้ค่ะทั้งนี้เชื่อว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งค่ะจะไม่เป็นเงื่อนไขจนนำไปสู่การเลื่อนการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ นิวัฒน์ นนท์ใสถ่ายภาพพัชรินทร์รัตนชัยรายงาน